สวนผีวิไลเนาะพี่น้องมื้อนี้มาอยู่ ตำบลแถวพะลานเนาะหน้าโรงเรียนพะลาน ก็เลยจะมาซื้อกล้วย เขาเรียกว่ากล้วยหอมเนาะ
กล้วยหอมทองปทุม
นะครับกล้วยหอมทองตัวนี้เจ้าของสวนเด้อเพิ่นเฮ็ด เพิ่นมักเรื่องของการเฮ็ดสวนพวกสวนเกษตรพอเพียง มี กล้วย เขาเรียกว่า
กล้วยหอมปทุม
กล้วยหอมปทุมกรีนเขาเรียกว่า
กล้วยหอม
banana tree <laughs> กล้วยหอมไต้หวัน
ไต้หวัน
ก็มีเนาะพี่น้องเบิ่ง
ส้มโอแดงเวียดนาม
ที่บักหลายหนึ่ง
ส้มโอขาวน้ำผึ้งส้มโอทองดี
ส้มโอก็มี
มันเป็นนครปฐม
ตอนนี้กำลังจะซื้อหน่อกล้วยไปปลูก ตัวนี้เป็นมะละกอ เนาะ papaya tree <laughs> เบิ่งพี่น้องโอ้ยเบิ่งที่ระบบฮงตันซ่อนดกแห้ง แล้วก็กล้วยเนาะเพิ่นก็จะเลี้ยงไก่แน่ แล้วก็มีกล้วยเนาะตัวนี้จะเป็นกล้วยอะไรครับตัวนี้กล้วยน้ำว้าเนาะ
ทีนี้กล้วยน้ำว้า
โอ้เครือใหญ่มาก
กำแพงเพชร
กำแพงเพชร
ครับมันจะเป็นกล้วยน้ำว้าปทุมกล้วยน้ำว้านครไหนมันมีอ้ยู่สี่สาย
โอ มีหลายจังหวัดหลายสายพันธุ์พี่น้อง
ลูกมันก็จะต่างกัน
ลูกมันต่างกันเครือบางใหญ่หนึ่งเห็นบอเขาเรียกว่าเศรษฐกิจพอเพียงปลูกกล้วยเราก็สามารถที่จะ เขาเรียกหยังเกาะ มีอยู่มีกินนะพี่น้อง ปลูกซ้ำนี่ก็ได้ขาย ด้าก็เลยซื้อกล้วยหอมไปคือการเป็นขายหวีละ40 บาทนี่สินะ เนื้อที่เนาะผู้ใดที่มีเนื้อที่ที่ว่าง อยากจะปลูกแบบนี้ก็สามารถปลูกกล้วยได้พี่น้องก็ได้ขายเห็นบ่นี่หวีละ40 50 บาทพุ่น เบิ่งเพราะว่าได้ก็ปลูกอยู่คันแท่หน้าไงบัดนี้ก็เลยจะ หามาปลูกอยู่สวน
นะ ดูไผ่หวานกิมซุงตรงหน้าเราไก่อะ
ต้นไหนนะครับ
หน้าเราไก่ไผ่หวานกิมซุงกำลังเป็นหน่อเนี่ย พามาดู
ต้นอะไรนะฮะ
ต้นไผ่หวานกิมซุง
โอ้ไผ่หวานไผ่หวานก็มีเด้อพี่น้อง <laughs> นี่เจ้าของสวนพามาเบิง เนาะมาเฮ็ดงานนั่นก็มาเบิงสวนนำ
เนี่ยกำลังจะขยายไปโน่นอยู่
อ๋อต้นนี้กำลังขยาย นี่เลี้ยงไก่นำเด้อ
ทีนี้ก็ไก่ตีเงินแสนมา
น่ะตัวนี้มีไก่ตีเงินแสนเพิ่นว่าพี่น้องมึงติล่ะเยอะแยะมากมาย
เนี่ยทีนี้เป็นไผ่หวานกิมซุง
ตัวนี้ไผ่หวานกิมซุง โอ้เนาะ ตัวนี้เฮ็ดสวนมานานหรือยังครับหมายถึงว่าเราเริ่มต้นทำ
ได้ปีแล้วครับ
ได้ปีหนึ่งเนาะชื่นชอบในการทำใช่ไหมแบบเนี้ย
ครับ
เนาะอยู่กับธรรมชาติ
ช่วงหน้ามะม่วงออกจะเป็นมะม่วงแอปเปิลไต้หวันลูกใหญ่ใหญ่
อ๋อ
ทีนี้จะเป็นมะม่วงไต้หวันทีนู้นจะเป็นมะม่วงอินโด
ครับ เนาะ
จะได้เป็นแก้วขมิ้น
ตัวนี้ที่ของเราหมดใช่ไหมครับ ตรงนู้น
ใช่สระนั่นก็เลี้ยงปลาอะไรชนิด
อ๋อมีปลาด้วยเนาะหนาแรงก็สามารถที่จะขายปลาเห็นบ่พี่น้อง
ปลาไม่อร่อย
ดูสิ เนาะ ตัวนี้กล้วยตันซ่อนพี่น้อง <laughs> ตันซ่อนกล้วย เพราะว่าเห็นพี่วิไลน่ะ แฟนเพิ่นน่ะโพสต์ขาย เฮาก็เลยอยากฮู้ว่า เออ เพิ่นเอากล้วยมาแต่ไสนะ มาเบิ่งสวนบัดนี้เนาะ มาเบิ่งสวน ก็เลยแบบเห็นกล้วยกำลังออกปลีเนาะ กำลังออกปลี เบิ่งพี่น้อง กล้วยมันก็แตกหน่อแบบนี้ ปลูกไว้มันก็ได้ตลอดเนาะ เบิ่งติล่ะ อุ๊ย กล้วยอะไรทำไมสีสวยจังเลยเนี่ยพี่น้อง กล้วยเล็บมือนาง อ๋อ เป็นกล้วยลูกเล็กๆ
เป็นลูกเล็กๆ เรียวๆ นะครับ
อ๋อ กล้วยเล็กๆ เรียวๆ เนาะ เบิ่งพี่น้องได้เห็นเบิดบัดนี้เนาะ เห็นเบิด กล้วยทุกสายพันธุ์อีหลีอยู่นี่เนาะ
และอันนี้จะเป็นกล้วยไข่กำแพงเพชร แล้วก็มีกล้วยไข่ปทุม
ครับ
ทีนี้เป็นกล้วยไข่กำแพงเพชร เพิ่งจะตัดเครือไปไง
โอ้ ดูสิทุกคน มะละกอ กล้วยกำแพงเพชร เออ เฮาจะได้ซื้อกล้วยไปปลูกหลายๆ หลายสายพันธุ์น่ะ เออ มันกล้วยใหญ่เนาะ มันแตกต่างจากนาเราจริงๆ <laughs> นาป้าดากล้วยแบบมันต้นน้อยๆ อย่างนี้พี่น้อง มาเบิ่งกล้วยมันต้นบางใหญ่แล้วก็เครืองามนำ
ดูยังออกว่าปีเนี่ย ดูมันออกมาเลย
ดูสิ ปลีใหญ่มากเนาะ
เนี่ยกล้วยหอม
กล้วยหอม ตอนนี้กำลังจะซื้อกล้วยหอม กำลังจะเบิ่งว่ามีกล้วยใดที่มีหน่อก็จะซื้อเพิ่นเด้อมื้อนี้เด้อ <laughs> ลงทุนกับเกษตรเหมือนกันพี่น้อง โอเค สำหรับมื้อนี้เนาะ ชมสวนบ้านพี่วิไลนะ อยู่ เขาเรียกว่าเขตนี้จะเป็นนาลอนเนาะ บ้านนาลอน อำเภอนาตาลเฮา แถวปากแซงเลาะโขงแหละพี่น้องเนาะ เฮาก็จะมาเบิ่งธรรมชาติแบบนี้ แล้วก็มาเบิ่งกงเบิ่งกล้วย ตอนนี้เจ้าของเพิ่นเฮาก็ซื้อหน่อ หลายๆ คนอยากจะเข้ามาเนาะ หน้าโรงเรียนพลานวิทยาคารนะครับ ก็สามารถมาถามได้เด้อ ผู้ใดที่อยากจะได้หน่อกล้วยในราคาพิเศษ ราคากันเอง ราคากันเองก็สามารถมาถามได้ เพิ่นก็ขายหน่อกล้วยนำนะครับ ตอนนี้คือหน่อกล้วย กล้วยหอมก็มีจำนวนจำกัด ส่วนกล้วยพันธุ์ต่างๆ ก็พอมีอยู่พุ้น มันแตกหน่อทางพุ้น เบิ่งพี่น้องเนาะ มีข่งมีข่า มีทุกสิ่งทุกอย่าง อยู่ที่เดียวครบ นี่จะได้ซื้อหน่อกล้วยเพิ่นคือกันแถวนี้ <laughs> เอา สำหรับมื้อนี้ไปแล้วพี่น้อง โชคดี มีชัยทุกคน สวัสดีครับ